โอ้โฮ ทำไมวันนี้สวยจัง
ว่าสวยจังไหนน้องมือนี้มารับรางวัล Thailand Social Award ค่ะทุกคนดีใจ่มาก
นี
ๆ เลยนะคะ
สี่ ปีซ้อนแล้วนะที่เราได้มายืนเวทีนี้
ใช่ ดีใจมากทุกคน
อา
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ เราได้รางวัลนี้มาต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ support แล้วก็ติดตามกันมา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามารับรางวัล Thailand Social Award ค่ะ วันนี้น้องดาวแต่งชุดเป็นยังไงบ้าง สีแดงแซ่บไหมคะ ใครว่าชุดนี้สวย ลุคนี้สวย คอมเมนต์กดหนึ่งมาหน่อยจ้า นี่ เดี๋ยวดาวจะไปรับรางวัลแล้วก็มอบให้กับทุกคนไปพร้อมๆกันค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
ด้วยและรถไฟฟ้ากรุงเทพจำกัดมหาชน
นี่ค่ะทุกคนอันนี้จะเป็นบรรยากาศภายในงานนะคะ
บริษัทรถไฟฟ้า บี ที เอส บริษัทระบบขนส่งมวลชนกรุงเทพ
ก็เลยจุ๊บเป่งเดียดายจุ๊บเป่งค่ะ
อุ๊ย โอเค
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
<laughs>
เก่งมากมารับรางวัลเหมือนกันเลย ใจดีนั่งใจดี
โอ้ นั่ง โอ้ ให้นั่งได้ด้วย
กอดได้เลยค่ะใจดี
นี่ น้องใจดี
ใจดีอยากไป
<laughs>
ไม่ใช่งับตังโอ้ ใจดี
Thank you to all the K F C fans out there.
เปรี้ยวมาก
They are literally the main heart and soul of everything that we do.
โอ้เลิ ศ อาร์ต ค่ะ
We are a people-focused brand, and without our fans,
เลิศมากอ่ะ เก่งมาก
ต่อมาครับขอเชิญนะครับ คุณรุ่งและคุณดาวจากทริปไทยแลนด์ครับ
เดี๋ยวมาลุ้นรางวัลกันนะคะทุกคน
สวัสดีครับ ขอบพระคุณครับกับสวัสดีท่านบริหารแขกผู้มีเกียรติและเรียนเชิญถ่ายภาพกับ Finalist นะฮะ ทีมงานพิกกับพลอย Go and Go เชิญครับที่มาอีกครั้งครับ
ไปรับรางวัลกันค่ะ
เช่นเคยติดภารกิจนะฮะ แต่ว่าส่งคลิปวิดีโอมาให้ได้ชมกัน เชิญชมครับ
นี
ดีใจมาก
่
ๆ เลยนะคะ เราได้รางวัลนี้มาต้องขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ที่ support แล้วก็ติดตามกันมา
สี่ ปีซ้อนแล้วนะที่เราได้มายืนเวทีนี้
ใช่ ดีใจมากทุกคน
อา
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ตื่นเต้นมากเนี่ยตอนนี้ วันนี้แต่งชุดเป็นยังไงบ้าง
ใครว่าสวยบวกหนึ่งมาให้หน่อย
สวยแซ่บไหมคะ นี่นะคะตาอยากขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามแล้วก็คอย support พวกเรานะคะ
อา
รางวัลนี้ถ้าไม่ได้ทุกคนก็ไม่ได้รางวัลนี้มาค่ะ
นี่ครับ
Thailand Social Award รางวัลนี้ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
รางวัลนี้เป็นรางวัลที่เขาวัดจาก performance จริง ๆ นะ เออ
ใช่ค่ะทุกคนดีใจมากๆ รางวัลที่สี่แล้วนะ รางวัลนี้สี่ปีซ้อนแล้วขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดีใจมาก ฟินมาก